ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มันเป็นเวลาที่ผมได้มีเวลาลองทำอะไรใหม่ๆบ้างอะผมได้กลับไปดูมวยปล้ำที่ผมเคยชอบมากๆตอนม.1 ได้ลองเล่น Devil May Cry ดูสักที และหนึ่งในนั้นคือการได้ลองเข้าไปเปิดดู series เรื่องหนึ่งที่ผมเห็นมันโผล่มาบ่อยมากในแพลตฟอร์มตอกแตกอะนั่นคือ Dexter คือ series ที่เกี่ยวข้องกับกรมตำรวจและฆาตกร ชัดกว่าคือฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่ง ในนาม bayharbourbutcher หรือ Dexter มอร์แกนที่จะฆ่าคนด้วยการเก็บหยดเลือดของเหยื่อไว้ดูเล่น และจะทิ้งศพด้วยการหั่นร่างเป็นชิ้นๆ และเอาไปโยนลงทะเล เขาเป็นฆาตกรที่ไร้ความรู้สึก แต่ในอีกด้านหนึ่งเขาต้องทำตัวเป็นคนปกติให้มากที่สุด ขณะที่เป็นทั้งเพื่อน พี่ชาย หรือกระทั่งสามี และ Dexter ก็ทำงานในกรมตำรวจด้วย ในฐานะคนวินิจฉัยเลือดแผนกฆาตกรรม แต่สิ่งที่ทำให้ Dexter พิเศษกว่าฆาตกรคนอื่นก็คือ Dexter จะฆ่าแค่คนที่เข้าข่าย ก็คือว่าเลว ซึ่งรวมถึงฆาตกรด้วยกันเองด้วย และกฎที่เขาต้องทำให้ได้ตลอดหลังการฆ่า คือเขาต้องห้ามโดนจับ นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะสรุปให้ฟังนะ series มีทั้งหมด 8 ซีซั่นกับอีก 2 ภาคแยก และก็อีกหนึ่งที่กำลังจะมา ผมเลยขอถือโอกาสทำตามใจตัวเองสักที ในการจัดอันดับทุกซีซั่นของ Dexter list ที่ผมจะตั้งให้ต่อไปนี้มันจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดนะครับ และมันจะมี spoil ทั้งหมดเลย ผมจะพูดในฐานะของคนที่ดูจบแล้วนะ ซึ่งผมก็แนะนำว่าดูให้จบก่อน ซึ่งก็ยากอะแม่งมีประมาณ 10 ซีซั่นแล้วอะโดยถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้เลยนะครับ ส่วนใครถามหาคลิปฮีโร่ตัวไหนอีก กูจะฆ่ามึงจริงๆแล้วนะ
Blimey.
ผมกล้าพูดเลยว่าในทั้งหมดทุกซีซั่นอะผมรักซีซั่นนี้ที่สุด มาต่อยกูดูสิ มันจะไม่มีซีซั่นไหนแล้วที่ mood มันเหมือนอันเนี้ยมันน่าระทึกขวัญ แต่มันก็ยังใส่ความตลกมาในนั้นด้วยอะและตัวละครหลาย ๆ ตัวก็จะไม่ได้มี moment แบบนี้ไปอีกแทบจะทั้ง series อะโดยเฉพาะเดฟที่ผมบอกเลยนะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบนิสัยนางมาก ๆอะคือถ้าพูดตรง ๆ คือมัน bitch เกินไปอะแต่ผมก็รับไหวว่าเจนนิเฟอร์คาร์เพนเตอร์แกเล่นดีจริง ๆ ในบทน้องสาวของ Dexter ซึ่งอันนี้ fact นะครับเจนนิเฟอร์คาร์เพนเตอร์ที่เล่นเป็นเดฟกับไมเคิลซีฮอลที่เล่นเป็น Dexter อะเคยคบกันในชีวิตจริงระหว่างถ่ายทำอยู่แป๊บหนึ่งอะถึงผมจะไม่ชอบเดฟอะแต่ซีซั่นแรกเป็นซีซั่นที่เดฟสวยที่สุดละแต่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ผมชอบจริงๆนะก็คือริต้าเป็นแฟนสาวของ Dexter ที่จะเป็นคนที่เด็กซ์ดูเปิดใจให้มากที่สุดอะเนื้อเรื่องมันทำมาดูเพลินแล้วก็น่าติดตาม ยิ่งตอน part ไขปริศนาฆาตกร Ice Truck Killer แต่ละอันนี้แม่งโหดชิบหายเลย ยิ่งตอน Dexter หรือว่าเขารู้จักแกเนี่ยแกดูดีดาชิบหายและผมคงไม่พูดถึงสิ่งที่ดีที่สุดของซีซั่นนี้ไม่ได้นั่นก็คือตัว Ice Truck Killer เองเนี่ยแหละ หรือชื่อจริงๆของเขาคือ brian moser ฆาตกรที่เล่นในทั้งหน้าตาย และก็อบอุ่น skill เดียวกันกับที่ Dexter พยายามจะฝึกอยู่ แล้วมันก็ไม่ไกลตัวมาก เพราะไบรอันคือพี่ชายเลือดแท้ๆของ Dexter ถ้าเราดูเราก็จะรู้นะครับว่า Dexter มันเป็นลูกรับเลี้ยง แต่ไบรอันน่ะคือพี่แท้ๆเลย นั่นมันคือพล็อตที่บ้าบอมากสำหรับซีซั่นเปิดตัว แล้วพวกเขาทำมันออกมาได้ดีมากๆ ไบรอันมันรัก Dexter จริงๆอะและน่าเสียดายมากๆที่แกจะเป็นต้องไปเร็วขนาดนี้ ความอบอุ่นที่แกอยากจะมอบให้ Dexter กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่น่าเศร้าก็คือระหว่างที่ Dexter มีเพื่อน และมีครอบครัว แต่ไบรอันไม่มีใครเลย ซึ่งพูดถึงสิ่งที่เด็กซ์ทำมันก็ถูกแล้วที่จะฆ่าไบรอัน ซึ่งซีนนั้นจะเป็นครั้งแรกในไม่กี่ครั้งที่ Dexter จะได้ร้องไห้ ทุกอย่างมันบิวอัพมาดีมากตั้งแต่ตอนที่ 9 และทั้ง monologue การคุยกันของทั้งคู่ คือทุกอย่างที่สื่อให้เห็นถึงสองพี่น้องที่จิตใจมันบิดเบือนและแตกสลายกันทั้งคู่ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถึง 2 ตัวละครนี้มันจะดูเท่ในสายตาใครก็ตามอะรวมถึงตัวผมด้วย ผมมองมันในทางจิตใจมากกว่า แต่มันก็เหมือนโฮมแลนเดอร์ที่ผมไม่ชอบอะมันก็คือโรคจิตกันทั้งคู่ และไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างกันทั้งคู่ แต่ในบริบทที่เขาให้มา ทั้งสองคนมันก็ไม่มีใครดีไปกว่าใครอะผมชอบทุกอย่างที่เด็กซ์พูดใส่ไบรอันอะและในอีกนัยหนึ่งก็คือไบรอันมันไม่ใช่เหยื่อของเด็กซ์อะแต่ดูเหมือนเด็กซ์จะเป็นเหยื่อของไบรอันมากกว่า และมากกว่านั้น Dexter จะชอบใส่เสื้อสีเขียวในคราบฆาตกร แต่สำหรับไบรอันเขาจะใส่สีแดง และตามทฤษฎีสีนั้น สีแดงจะตรงข้ามกับสีเขียว แต่เมื่อทั้งสองสีอยู่ด้วยกัน มันจะกลายเป็นคู่สีที่เข้ากันได้ ผมพูดจริงนะ ถ้ามันจะมีใครในเรื่องที่ผมอยากจะเอาเข้า series CA ของผมมากที่สุดอะมันก็จะเป็นไบรอัน และก็ด้วยทั้งหมดที่ผมกล่าวมา มันก็ไม่เหลือที่อื่นเลย นอกจาก S
Jesus fucking Christ, you're the Bay Harbor Butcher. I really hate that.
ดูเดือดและยังคงคุณภาพไว้แบบดีเยี่ยม การเปิดให้สังคมรู้จัก bayharbourbutcher ไปเลย และขึ้นเอา FBI อย่างลันดี้มาเล่นด้วย จนเกือบจะจับ Dexter ได้อะมัน up scale ให้รู้เลยว่า Dexter มันกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอะและจ่าโด็กส์คือหนึ่งในคู่ปรับที่เค้น Dexter ได้ดีที่สุดอะและเขาคือตำรวจคนแรกในภาคหลักที่รู้ความลับของ Dexter ผมบอกเลยนะว่าช่วง 1-4อะเป็นซีซั่นที่ไมเคิลซีฮอลแกเท่ที่สุดอะดูเดี๋ยวหุ่นแก lean ขนาดไหนอะและแกเก่งขนาดไหนด้วย เป็นซีซั่นที่เด็กซ์ล็อกตำรวจยศจ่า อดีตคนในกองทัพและเบิกกว่าแก 2 เท่าได้อะที่มีปืนอยู่กับตัว และเด็กซ์เป็นฝ่ายโดนใส่กุญแจมือด้วย อีกหนึ่งอย่างคือตัวร้ายอย่างไลล่าที่ผมแรกๆชอบนะ จนมันไปเป็นชู้กับเด็กซ์อะแต่ฉากไปล้างแค้นให้โด็กซ์ถึงปารีสอะอันนั้นน่ะเจ๋งจริงกูว่าชู้ไม่ใช่ไลล่าหรอกเอาจริงอะแม่งเซ็กซี่พอๆกันทั้งคู่อะแต่เอาจริงนะซีซั่นนี้มันไม่มีตัวร้ายหลักขนาดนั้นอะแต่มันดันเป็นซีซั่นที่สนุกเป็นบ้าเลย มันเร็วหักมุมลุ้นระทึกมัดไว้ด้วยกันอะออกมาเป็นซีซั่นที่ย้อนกลับไปดูแล้วสนุกที่สุดเลย เพราะว่ามันผ่านจุดแนะนำตัวละครมาแล้ว เขาเลยเล่นสุดได้อะแต่ผมก็เสียดายเหมือนไบรอันเลยที่โดสแกตายเร็วเกินไปหน่อยอะเป็นการตายที่น่าสงสารด้วย ตอนปะทะคารมกันของทั้งคู่มันสูสีกันจนแบบสุดท้ายมันก็จิตตกกันทั้งคู่อะทั้งคู่แม่งไม่กินเส้นขนาดไหนอะคิดดูดิ และด้วยความเซ็กซี่ของเด็กซ์ในภาคนี้ มันก็จะไม่ขยับไปไหนเลยที่ S และนี่คือซีซั่นที่อาจจะไม่ได้บ้าบอที่สุด แต่คุณภาพความสนุกมันก็ยังอยู่ในระดับหนึ่งอะมันให้เราเข้าไปอยู่ในชีวิตส่วนตัวของเด็กซ์มากขึ้น โดยเฉพาะกับริต้าที่นาง nice girl มาทั้ง series อะแต่ภาคนี้เราจะได้เห็นจนขั้นริต้าเป็นเมนอะและเด็กซ์กำลังจะได้กลายเป็นพ่อคนแล้ว แล้วก็เพิ่มความจิตหลอนเข้าไปใหญ่ เพราะเราจะมีเพื่อนในหัวของเด็กซ์อีกคนหนึ่งคือผีพ่อแฮร์รี่นั่นเอง ที่บางคนจะชอบบางคนไม่ชอบ ส่วนตัวผมโอเคนะ อีกอย่างคือแกจะอยู่ทั้ง series อะเวลาที่ Dexter รู้สึกผิดกับการฆ่าใครสักคนอะไอคนคนนั้นมันจะกลับมาเป็นผีในหัว Dexter อย่างที่เราเห็นกับไบรอันในซีซั่น2ซึ่งพอแกรู้ความจริงเรื่องพ่อ ผีแฮร์รี่ก็จะมาแทน ตัวร้ายหลักของภาคนี้อย่างมิเกล ปราโดก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีแนวทางเจ๋งมาก ที่แกอยากจะเป็นเพื่อนฆาตกรของ Dexter ผมชอบ dynamic แกกับ Dexter นะ มันดู supportive relationship ดีอะแต่มันติดอย่างเดียวคือแกซาเวียไปหน่อย มันก็ขึ้นโต๊ะไป แต่มันเป็นซีซั่นที่ทั้งในกรมตำรวจก็จับตัวร้ายอีกคนหนึ่งและเด็กซ์มันก็ออกปาร์ตี้มาเล่น DLC อยู่คนเดียวอะไอตัวร้ายตัวนั้นมันน่ากลัวนะ วิธีการฆ่าคนของมันอะแต่มันลงเอยกากไปหน่อยไหนๆแล้วพูดถึงกรมตำรวจมันก็จะเสริมควินมาอีกตัวหนึ่งที่ตอนซีซั่น3อะผมชอบแกนะ และไม่นานแกจะโดนเดฟบิชใส่จนถูกใจอะและอีกอย่างคือตอนจบซีซั่นนี้มันสวยมากๆอะคือฉากแต่งงานของ Dexter และริต้าที่ทั้งเพลงแล้วก็ฉากมันสวยงามมากๆอะผมจะเป็นคนวัดซีนอารมณ์จากเพลงประกอบเป็นส่วนหลักเนาะคือส่วนตัวผมนะซีนถ้ามันจะสวยงามได้อะเพลงแม่งคือส่วนสำคัญเลย ซึ่งปกติ Dexter จะมีเพลงไม่กี่เพลงหรอกแต่เพลงธีมงานแต่งอะผมว่าแม่งเพราะมากและผมชอบไอหยดเลือดเล็กๆในงานแต่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่า2ตัวแรก แต่มันก็จะไม่ไปไหนไกลอะด้วยการอยู่ที่ A
Hello, Dexter Morgan.
Piney.
หลายๆ คนจะยกให้ซีซั่นนี้คือที่1ในใจนะ ซึ่งก็ไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไม ซึ่งคำตอบมันอยู่ที่ Trinity Killer หรือ Arthur Mitchell เขาคือเสาหลักของซีซั่นนี้และเป็นฆาตกรที่ฝีมือสูงมากๆคนหนึ่ง คือถึงมันแก่ มันจะยิ่งดูน่ากลัวเข้าไปอีก จอห์นลิสโกแกเล่นได้สุดยอดจริงๆอ่ะ ยิ่งในซีซั่นนี้คือตำรวจแม่งแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะกลับกันคือไอคนที่เล็งไออาร์เธอร์จะตายห่าแบบเล็งจะใส่ spear ให้ได้อะมันก็คือ Dexter มอร์แกนของเราเนี่ยแหละ มันน่าลุ้นมากอะซีซั่นเนี้ย เพราะเรารู้ทั้งรู้เราก็เห็นว่าเด็กซ์มันถือไพ่สูงกว่าอาร์เธอร์อยู่ตลอดเวลา แล้วมันหลายรอบแล้วที่แกควรจะฆ่าอาร์เธอร์ให้ได้ เราก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะทำตอนไหน และยิ่งเดินเรื่องไปเรื่อยๆ มันจะยิ่งเปิดความน่าขนลุกของอาร์เธอร์เข้าไปอีก ขนาดลูกชายแกที่เป็นนักกีฬาตัวบึกๆอ่ะยังเกือบโดนจับฆ่าได้เลย มันคือซีซั่นที่เราอินกับตัว Dexter ได้สูงมากๆว่าทำไมมันไม่ลงมือฆ่าสักที แล้วมันก็จะเล่นกับ topic ความเป็นครอบครัวสูงมาก เพราะตอนนี้ Dexter เป็นพ่อคนเต็มตัวแล้ว และเป็นสามีเต็มตัวเหมือนกัน แต่ไอความอยากรู้อยากเห็นของมันอะทำให้มันชะลอเวลาการฆ่าอาร์เธอร์ลงไปอีก และมันก็ลงโทษให้เราเห็นเลยว่า ถ้า Dexter ไม่ยอมฆ่ามันแต่แรก มันก็จะฆ่าคนของ Dexter แทน ด้วยที่เด็กซ์เผลอตัวให้มันรู้ตัวจริง และตามไปฆ่าริต้าในบ้านของนาง ขณะที่ทั้งคู่เกือบแล้ว ที่จะได้อยู่แบบสงบสุข และเป็นโอกาสสุดท้ายในการดึง Dexter ออกจากวงจรฆ่าสักที ที่ห่วยแทนก็คือเด็กซ์มันไม่มีโอกาสได้ล้างแค้นด้วยซ้ำอ่ะ เพราะแกฆ่าอาร์เธอร์ไปก่อนแล้ว มันน่าคิดชิบหายเลยว่าถ้าแกกลับมาเจอริต้าก่อน มันจะบ้าได้ขนาดไหนอ่ะ อีกอย่างคือความทรงพลังของอาร์เธอร์ในซีซั่นนี้ ที่หลังจากแกตายไปอ่ะ series มันจะไม่เคยสนุกแบบนี้อีกเลย แต่สิ่งที่ควรเก็บไว้ก็คือฆาตกรที่เก่งขนาดไหนอ่ะ มันก็ไม่มีใครหนีเกินมีด Dexter ได้ในเรื่องนี้ อีกอย่างหนึ่งคือผมชอบ reaction Dexter ที่ตอนแรกอ่ะมันไม่เจ็บ มันว่างเปล่าไปเลย ซึ่งเราก็จะได้เห็น aftermath ของมันในซีซั่นหน้า ส่วนสำหรับซีซั่นนี้ ผมจริงๆแอบคิดว่ามัน overrate ไปนิดนะ แต่ผมว่ามันสมควรแล้วอะสิ่งที่มันจะได้ก็คือ S โอเคมาถึงช่วง drop ของรถไฟเหาะละยินดีให้รู้จัก Dexter คนดีคนเดิมไม่มีเมียและไม่เหลืออะไรเลย อย่างเดียวที่เขายังเก็บไว้ได้คือลูกชายอย่างแฮร์ริสัน ผมรักการที่เขาให้เห็นเลยว่าเด็กซ์แม่งเจ็บจริงๆอะและทุกอย่างที่มันโทษมันก็โทษแค่ตัวเอง เขาพยายามจะกลับไปฆ่าคนเพื่อเอาตัวเองกลับมา แต่มันก็วนกลับไปหาริต้า แล้วก็วนกลับมาความผิดของเขาเองอีกรอบหนึ่ง ซึ่งการอยู่ในวงจรนั้น มันก็ทำให้เขาเจอกับลูเมน ผมไม่สนับสนุนนะที่จะให้ Dexter มีสาวใหม่เลย โดยไม่เว้นสักซีซั่นก่อนอะแต่รู้อะไรไหมผมชอบนางมากๆ ไม่ได้ถึงขั้นริต้านะ แต่ก็ชอบมากๆอะ dynamic มันดันเข้าได้กับ Dexter แบบพอดีอะแต่ซีนวิ่งไล่อะอันนั้นผมฮาจริง ผมชอบที่มันเป็นการไล่ล่าคนที่ทรมานลูเมนอะและเป็นลูเมนที่ปิด job ไปในตอนจบ เสียดายที่นางมาซีซั่นเดียวไง หลายคนไม่ชอบนางนะ ซึ่งผมก็เข้าใจว่าทำไม แต่ถ้าไอเรื่องไม่สวยนี่ผมไม่สนับสนุนอะดูนี่ดิ บวกกับบางคนที่บอกว่าตัวละครนี้มันดูเบียวๆก็ผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเรากำลังดูเบียวเดือดเลือดฆาตกร the series อยู่อะหวังอะไรอะแถมถ้านางอยู่ต่อ เราคงไม่ต้องมีแฮนนาแถมนางยังดูเป็นแม่ที่ดีได้ด้วย ไม่แปลกอะที่เด็กซ์มันลงไปร้องไห้แบบนั้น บวกกับการมีลูเมนเข้ามา มันทำให้ Dexter มันดูประสาทดีขึ้นอะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นดึงออกจากวงจรแต่ก็มันคงจะดีได้กว่านี้ไอตอนไปต่อยพ่อที่แม่งทำร้ายเด็กอะอันนั้นผมชอบชิบหายเลย รวมถึงตอนที่ทิ้งศพที่อย่างที่ผมบอกนะ เพลงมันทำมาดีมาก บทมันทำออกมาได้สวยงามพอๆกับฉากแต่งงานเลยอะแต่เอาจริงนะ ตัวร้ายซีซั่นนี้เป็นตัวร้ายที่น่าจดจำที่สุดในด้านของการถูกลืม มันไม่ได้น่าจดจำเกินใน2ตัวนี้อีกแล้วอะแถมการมีตัวร้ายที่มีปมวัยเด็กอีกตัวหนึ่งนี่เราก็เริ่มรู้แล้วว่าทำไมพวกห่านี่ถึงฆ่าคนกัน จริงๆมันก็โชว์ให้เราเห็นแล้วว่าคนที่เป็นฆาตกรส่วนใหญ่มันจะมีปมในวัยเด็กอะรวมถึงพวกอาชญากรด้วย Childhood Trauma เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับซึ่งมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดอะมันกลายเป็นซีซั่นที่ผมจำได้แต่โมเมนต์ดีๆ มันควรจะเล่นแบบซีซั่น6ก่อนแล้วค่อยมาซีซั่น5แต่เก็บตอนจบซีซั่น6ไว้ก่อน ง่ายๆเลยคือมันควรสลับกันอะเพราะฉะนั้นผมจะให้มันขึ้นไปที่ A มาสู้กับกูดูดิ
오빤 강남스타일.
ตอนนี้แหละของจริง มันจะเริ่มอืดขึ้นมากเลย หลายๆ ตอนมันจะดูจบยากขึ้นอะแต่มันก็ไม่ถึงสเกลที่ควรปิดทิ้งนะ มันมีซีซั่นที่แย่กว่านี้ แต่ผมคิดว่าโดยรวมทั้งหมดอะ Dexter ก็คือ series ที่ควรดู มันยังมีความสนุกอยู่ มันคือจุดแบ่งเลยว่าแทบจะทุกตัวละครมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอะตั้งแต่เรารู้จักพวกเขา โดยเฉพาะเดฟที่ผมไม่ได้บอกว่าแกเล่นเปลี่ยนผัวทุกซีซั่นอะแกได้กับลันดี้ในซีซั่น2ที่อายุเท่าพ่อแก พอลันดี้หายไปแกก็ไปคบกับสายสืบแก แล้วพอลันดี้กลับมา แกก็กลับไปเอากับลันดี้ แล้วพอลันดี้ตายอะเจ๊แกก็ร้องไห้ แล้วก็ไปเอากับควินต่อเฉย จนตอนนี้แกเลิกกับควินแล้ว แล้วก็ได้เลื่อนยศเป็นผู้กอง และเราก็จะได้เห็นว่าเด็กซ์แกเริ่มแก่ลงแบบเห็นได้ชัดมากขึ้นละ แต่ผมว่าแกยังหล่ออยู่นะ แต่ไม่มีอะไรสู้ซีซั่น2ได้แล้วล่ะ และตัวร้ายของซีซั่นนี้ ส่วนตัวผมว่ามันก็น่าจดจำอยู่นะ ภายนอกอ่ะมันดูไม่เท่าไหร่ แต่วิธีการฆ่าคนมาบูชายัญของมันอ่ะ แล้วก็ไอฉากทะเลไฟอ่ะ คือบางอย่างมันโหดเกินบรรยายมากๆอ่ะ คือถ้าใครรับพวกเรื่อง เลือดหรือว่าเครื่องในบูชายัญอย่างนี้ไม่ได้อะมันจะน่าขยะแขยงมากๆอะและยิ่งตอนมันโดนจับขึ้นโต๊ะบนโบสถ์อะแล้วมันคือการลงโทษที่สมควรแล้วด้วยผมเสียดายอย่างเดียวคือมันแง่วไปหน่อยตอนมันแพ้อะบวกกับอย่างที่ผมบอกคือถ้ามันสลับ5กับ6อะซีซั่นนี้มันจะเป็นซีซั่นที่ให้ Dexter ให้ความสำคัญกับลูกมากๆอะพัฒนาให้ Dexter รักลูกมากกว่าเดิมอะให้แกมั่นใจก่อนแล้วค่อยไปเจอลูเมนมันมี side plot ค่อนข้างจะเยอะเลยหนึ่งในนั้นคือการเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดของซีซั่นก็คือบทบาทของบาทหลวงแซมยิ่งผมเป็นคนนับถือตัวพระเจ้าอยู่ด้วยแล้วอะผมจะ touch กับตัวละครนี้เป็นพิเศษและตั้งแต่รีต้าตายไปอะก็มีแค่แซมนี่แหละที่จะดูดึง Dexter กลับมาเป็นคนปกติได้ผมเสียดายมากๆเลยที่แกอยู่ไม่จบซีซั่นอะแต่การตายของแซมมันดันนำพาอีกคนหนึ่งกลับมา
Hey, little brother.
ผมชอบที่เขาอุทิศตอนหนึ่งเลยให้ไบรอันอะผมให้มันคือตอนที่สนุกที่สุดของซีซั่นอะให้เราเห็นไอเดียว่าถ้าไบรอันมันยังอยู่อะเขากับ Dexter มันคงบ้าน่าดูอะแต่ตอนแม่งทิ้งพี่กลับไปหาพ่อนี่แม่งหายจริงเหมือนทิ้งยาบ้าตัวหนึ่งกลับไปหาอีกตัวหนึ่งอะประสิทธิภาพดีกว่าแต่เหี้ยทั้งคู่และที่สุดๆเลยคือตอนจบที่มันเกิดขึ้นสักทีแล้วก็จะไปต่อกับซีซั่นหน้าแต่สำหรับซีซั่นนี้ถ้าไม่มีไบรอันมันคงจะได้อยู่ดีไปแล้วแต่ผมจะวางมันไว้บน C แล้วกัน
Are you a serial killer?
เป็นซีซั่นที่มันวนกลับไปเหมือนตอนซีซั่น2ที่อยู่กับกรมตำรวจแล้วก็การเปิดแฟ้มคดีของ bayharbourbutcher อีกรอบซึ่งเอาจริงๆมันจะสนุกมากๆเลยถ้ามันจะมีอยู่แค่นั้นอะเรื่องของเรื่องคือมันเอาตัวร้ายอย่างไอแซคเซอร์โกมาใส่ด้วยและแกดันเสือกดีด้วยไงคือ Dexter มันก็ต้องมีคนให้ฆ่าแหละส่วนการเอาไอแซคเข้ามาเป็นกึ่งตัวร้ายกึ่งเพื่อนนี่ผมไม่คิดว่าผมจะชอบด้วยซ้ำอะแต่ผมก็รักไปแล้วอะมันเป็นตัวร้ายที่เน้นพูดมากกว่าเน้นกระทำอะมันอยากจะฆ่า Dexter ใจจะขาดแต่มันก็ทำไม่ได้อะเกม tactic แม่งสูงพอๆกันเลยทั้งคู่อะ Dexter ฆ่าคนรักของแกไปแล้วมาเฉลยว่าไอแซคเป็นเกย์ทีหลังนี่มันเป็นการเพิ่มมิติให้ตัวละครบอสมาเฟียแกดูไม่แห้งอ่ะผมมองว่านี่แหละวิธีการที่ทำให้ตัวละครเป็นเกย์ที่ดีที่สุดอ่ะมันไม่ได้ทำให้มันดูน่ากลัวน้อยลงแต่มันทำให้แกดูอ่อนโยนกว่าเดิมไม่เหมือนบอสมาเฟียเรื่องอื่นๆแกเป็นวายร้ายคนแรกที่อยู่ไม่ถึงตอนจบแล้วก็ไม่ได้ตายด้วยมือ Dexter ด้วยมันเหมือนทั้งคู่โค้งหมวกคาวบอยให้กันอ่ะตอนที่ไอแซคตายเขาวนกลับมาเรื่องหลักที่เขาให้เราเห็นเลยว่ามันมีครอบครัวที่เห็น Dexter เป็นคนดีเอาคนที่ทำร้ายครอบครัวของพวกเขาออกไปอ่ะแต่ถึงจะยังไง Dexter ในสายตาตำรวจและความจริงก็คือเขามันเป็นฆาตกรจิตหลุดคนหนึ่งตอนจบมันก็สมเหตุสมผลที่ว่า Dexter มันจนมุมจริงๆอ่ะจนมันคิดทำอะไรแบบฆาตกรอ่ะและเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นใจเดฟและสงสารนางจริงๆอ่ะถึงซีซั่นนี้มันจะมีพล็อตแปลกๆแบบว่าเดฟแม่งรักพี่ชายตัวเองแต่ก็ตอนจบผมสงสารเดฟจริงๆอ่ะโดยรวมมันยังเป็นซีซั่นที่ดีอยู่นะกับตอนจบที่เข้าขั้นเจ็บปวดเลยอ่ะมันเลยสมควรจะอยู่ใน tier B แต่ถ้าให้ดีกว่านี้ผมอยากให้ตัดไอแซคไปเลยอ่ะเป็นตอนจบที่ให้ทุกคนรู้เลยว่า Dexter มันคือ bayharbourbutcher แล้วมันจะทำให้ซีซั่นสุดท้ายอ่ะคือการที่ Dexter มันต้องหนีไม่ใช่ มันคือซีซั่นที่ไม่ได้ลุ้นระทึกแบบที่ผมอยากให้มันจะเป็นอะเป็นซีซั่นที่ผมเริ่มเห็นใจเดฟมากๆ และไม่ได้มองว่านาง bitch อีกแล้วอะแต่อีกอย่างหนึ่งคือควินแม่งไม่ค้าก็สูบอะ Dexter ไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นอีกแล้ว Dexter ไม่ได้รู้สึกว่าแกอยากจะฆ่าคนแล้ว แต่มันคือแกฆ่าเพื่อใช้ชีวิตเฉยๆอะไหนจะเรื่องดรโวเกลที่มาทำให้แฮร์รี่เหมือนพาลูกไปโรงเรียนสอนฆ่าคนอะแล้วก็เรื่องแฮนนาอีกกับแซกที่เด็กซ์แม่งอยากจะปั้นอีกคนนึงและที่สุดเลยคือฆาตกรประจำซีซั่นอย่างโอลิเวอร์แซ็กซอนที่มี potential จะน่ากลัวได้พอๆกับไรอันเลย แต่มันพันกับไอ้เรื่องอื่นๆจนมันลืมน่ากลัว แล้วพอมันมีเวลาทำหน้าที่ของมันอะมันก็ทำออกมาดีมาก แกควรจะได้เป็นตัวแทนของ Dexter ในเวอร์ชันที่บกพร่องอะและ Dexter เหมือนจำตอนเจอกับทรินิตี้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ยอมฆ่ามันแต่แรกทำให้โอลิเวอร์เป็นคนยิงเดฟแต่ดีหน่อยที่รอบนี้ Dexter มันล้างแค้นได้อะเรื่องสุดท้ายเลยคือตอนจบที่ผมรู้สึกว่า Dexter มันควรจบแบบนี้แหละ แต่มันยังมีความอึดอัดอยู่อะเหมือนมันยังไม่จบอะผมไม่เข้าใจว่า Dexter มันจะทิ้งลูกที่ตัวเองรักไปทำไมอะมันบอกตัวเองว่ามันจะไม่ทำผิดพลาดอีก แล้วมันก็ทำ เราเห็น Dexter ร่วงโรย และเราก็เห็นตัวละครของเพื่อนๆของเขาที่ค่อยๆเปลี่ยนไป แต่ที่ผมต้องมองว่าแย่จริงๆอะคือฉากหลังตอนจบที่เฉลยว่า Dexter แม่งไม่ได้ตาย อันนั้นอะผมมองว่ามันไม่ make sense แล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอะบวกกับถ้าเดฟมันยังมีโอกาสรอดนะ ผมว่า Dexter มันก็ไม่ควรที่จะโยนเดฟทิ้งไปอะแต่ถ้าเรื่องฆ่าตัวตายอะอันนั้นมันพอมองออกได้อยู่ โดยรวมมันไม่ใช่ซีซั่นสุดท้ายที่ดีมากนัก แต่มันก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินด้วย เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ที่ tier C และซีซั่น original ก็จะจบลงตรงนี้ แต่ยังเหลืออีก2ซีซั่นให้เราว่ากัน
They always say some shit like that.
นี่คือการหวนคืนสู่วงการที่ดีมากๆ มันไม่ได้ให้ feel เหมือนอะไรทั้งนั้นอะแต่มันสนุกมากๆในตัวของมันเอง ยิ่งโดยเฉพาะฉากที่เด็กซ์กลับมาฆ่าคนอะมันจะค่อยๆบิวว่าทำไมเด็กซ์มันถึงอยากฆ่าคนขนาดนั้น แล้วพอแกได้ลงมืออีกครั้งหนึ่งอะเสียงในหัวไมเคิลซีฮอลมันกลับมานี่แม่งแทบลั่นบ้านอะและผมก็ชอบผีในหัวตัวใหม่ในร่างเดฟด้วย เป็นตัวโชว์ความบกพร่องของ Dexter ว่าเขาจะฆ่าคนพร่ำเพรื่อไม่ได้แล้ว และในตอนสุดท้ายแกก็กลับไปทำจริงๆ เขาเริ่มไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าคนเลว แต่มันเริ่มกลายเป็นฆาตกรจิตวิปริตคนหนึ่งอะความเย็นยะเยือกที่ series มอบให้ ประกอบกับตัวร้ายที่ดีเลยตัวหนึ่งทำให้ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ดีมากๆอะมันติดตรงที่ตอนจบอย่างเดียวเลย ด้วยความที่ series มันออกมาในยุคใหม่แล้ว การถ่ายทำและการตัดต่อมันก็ดู modern ขึ้นทำให้ความรู้สึกมันจะไม่เหมือน series original เลย มันจะนิ่งกว่า มันจะเงียบกว่าทำให้เรารู้สึกถึง Dexter ที่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ซึ่งจะมองเป็นข้อเสียก็ได้นะ แต่ของผมไม่ได้มองแบบนั้นอะและสำหรับตอนจบแคลนซี่บราวน์ทำหน้าที่เป็นฆาตกรได้ดีมากๆ ถึงถ้าเรามองแล้วก็จะรู้แต่แรกเลยว่าแม่งเป็นตัวร้ายแน่ๆ ส่วนพล็อตของแฮร์ริสันกับ Dexter มันก็มีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ในนั้นอะแต่มันก็ไม่เคยเข้าขั้นแย่ และสุดท้ายคือส่วนที่คนน่าจะมีปัญหาเยอะที่สุด คือในเรื่องของตอนจบ และถ้าพูดแบบซื่อสัตย์เลย คือมันไม่ได้แย่ แต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นตอนนี้ เขาให้เวลากับ segment ในตอนจบมันเยอะอยู่ ให้เด็กซ์มันยอมรับตัวตนของมันจริงๆ ให้มันเรียนรู้ว่าตลอดมาที่มันหนีอ่ะ มันทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง และผมจะโอเคถ้า Dexter มันจะจบแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เวลาเนี้ย New Blood มันเพิ่งเริ่มต้น และมันมีพล็อตที่จะต่อไปไกลได้กว่านี้อีกอ่ะ การเอามันมาจอดตรงนี้ มันทำให้โควต้าตอนจบแบบเนี้ยมันเสียไปแล้ว และถ้าเขาตัดสินใจใน Resurrection ว่าเขาจะทำแบบนี้อีก โอกาสที่มันจะเจ๊งหนักกว่าเดิมแม่งก็มีสูงมากๆอ่ะ แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ทำหรอก ถ้า Dexter มันควรจะจบยังไง ส่วนตัวผมอะไม่ว่ายังไงผมก็ว่า Dexter มันควรจะตาย ด้วยมือตัวเองหรือด้วยมือใครก็ตามอะแต่มันต้องสมศักดิ์ศรีหน่อย อย่างน้อยถ้าผมว่ามันจะตายอะผมอยากให้มันกลับไปไมอามี่ก่อน มันคือจุดด่างพร้อยเดียวของ series นี้ ผมแอบอาจจะให้ต่ำไปนิดนึงนะ แต่ผมอยากจะให้มันอยู่ที่ B ไปก่อน เพราะถ้า Resurrection มาแก้ต่างตรงนี้ได้ มันควรจะอยู่ที่ A แน่นอน และสุดท้ายใน Original Sin เป็น series ที่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำ แต่แม่งก็ทำดีมากๆอ่ะ มันหวนกลับไปหาแบบซีซั่น1แท้ๆเลย เราจะได้เห็นเด็กซ์เวอร์ชันที่มันพยายามมากๆที่จะ fit in เข้ากับสังคมอ่ะแพทริกกิฟสันพยายามจะเล่นเป็น Dexter ในแบบของตัวเอง ที่เคารพในตัวไมเคิลซีฮอลเป็น Dexter ในวัยหนุ่ม แต่เรายังพอมองเห็นออกว่า Dexter ตัวนี้อีก 10 ปีข้างหน้ามันจะกลายเป็นไมเคิลซีฮอลได้ยังไง แบบที่ไม่ทำลายเอกลักษณ์ของตัวละคร element ความตลกและก็การฆาตกรรมมันกลับมาอีกรอบนึง และมันทำให้ซีซั่นนี้กลับมาดูเพลิน มันแก้ไขหลายอย่างเลยที่เราอยากจะรู้เกี่ยวกับ Dexter ที่มุดไปถึงตั้งแต่วันแรกที่แกฆ่าคน จนถึงวิธีวางยาของแก นักแสดงทั้งหมด cast มาดีมาก โดยเฉพาะบาติสตาที่แม่งเหมือนชิบหายเลย หนึ่งในข้อยกเว้นน่าจะเป็นแฮร์รี่แหละ เพราะว่าคริสเตียนสเลเตอร์อะดูไม่เหมาะกับการเล่นเป็นแฮร์รี่ขนาดนั้นอะทุกครั้งที่แกเล่นแกรู้สึกเหมือนจะทำหน้าแบบ <laughs> ตลอดเวลา ผมชอบแบบฉบับของเจมส์เรมามากกว่า ผมรอแกกลับไปเล่นเป็นเอแจ็คอยู่อะถ้าสเลเตอร์หน้ามันเหมือนเหนื่อยอะหน้าเรมามันเหมือนผิดหวังในตัวผมอยู่ตลอดเวลา และในรอบไม่บ่อยที่ Dexter จะกลับมามีตอนจบที่สนุกอีกครั้งหนึ่งกับตัวร้ายที่มันทรงพลัง และตอนจบที่ก็ทรงพลังเหมือนกันทำให้ series นี้มันคือ must watch อีกอันหนึ่งอะแต่ผมต้องยอมรับเลยว่าช่วงต้นของซีซั่นอะเครื่องมันติดช้ามาก แต่ตอนช่วงปลายอะมันคือหนึ่งในซีซั่นที่ดีที่สุดของ Dexter เลยอะและมันจะขาดไปไม่ได้เลย มันจะเป็นซีซั่น1เวอร์ชัน2ไม่ได้ ถ้าไม่มีเขา นั่นคือ brian moser ที่ให้มุมลึกกับตัวละครของเขามากกว่าเดิมอีก ซึ่งเป็นซีซั่นที่แกโรคจิตกว่าซีซั่น1อีก อย่างหนึ่งที่น่าเศร้าคือแกพยายามจะอยู่กับ Dexter มา10 กว่าปีแล้วอะแต่มันดันไม่มีโอกาสเลยทำให้ฉากตายของไบรอันมันมีคุณค่ามากกว่าเดิมอีก ไม่มีอะไรเลยที่จะดึงมันลงมาให้กลายเป็นซีซั่นที่แย่ มันคือทุกอย่างที่แฟนของ Dexter อยากจะดูอะมันเล่นกับความคลาสสิกและผสมความ modern เข้าไปอะซึ่งมันลงตัวมากๆสำหรับ tier A และนั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งสังเกตได้เลยว่า Dexter อะส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่ tier บนๆกันหมดเลย ซึ่งนั่นก็ส่วนตัวเพราะผมคิดว่าทุกซีซั่นอะมันสนุกอยู่แล้ว แต่มันแค่อาจจะมีบางซีซั่นที่ drop ลงมาหน่อย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวละครที่เป็นฆาตกรอะมันไม่ได้เท่ มันโรคจิต ผมอยากจะให้จำมันนั้นไว้ตลอดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวละครพวกนี้ผมมองว่ามันคือสภาพจิตใจมากกว่า และผมชอบที่เขาให้เห็นเลยว่าอะไรทำให้พวกเขาเป็นแบบนั้น มันทำให้ Dexter คือ series ที่ผมรักที่สุดครับ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ก็จนกว่าเราจะเจอกันอีก ขอให้พระเจ้าคุ้มครองและก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
I'm gonna separate you.